พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนายความ วันนี้มีแชร์นะครับเอ่อให้เพื่อนๆฟังนะครับ เกี่ยวกับหัวข้อนะครับ สามีเที่ยวเตะนะครับ และถ่ายภาพลามกอนาจารไว้นะครับ เป็นเหตุให้ภรรยาฟ้องหย่าได้นะครับ ก็มีเรื่องที่น่าสนใจนะครับ และน่าจะเป็นปัญหาใหญ่ๆของหลายๆครอบครัวนะครับ เกี่ยวกับสามีที่ชอบเที่ยวเตร่นะฮะใน ลักษณะของลามกอนาจารนะครับ โดยมักให้เพื่อนถ่ายภาพนะครับ ลามกอนาจารที่ตนได้ทำไว้กับหญิงบริการไว้ดูต่างหน้านะครับ แม้จะอ้างว่านะครับถ่ายไว้ดูเล่นนะครับ แต่ก็ย่อมเล็งเห็นว่านะครับ ภาพนี้นะฮะหากหลุดหรือถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ นอกจากนะครับจะทำให้คนที่เห็นภาพนี้เนี่ยเขาดูถูกเหยียดหยามตัวสามีเองแล้วนะฮะ ยังทำให้คนที่เห็นภาพนี้เนี่ยนึกถึงภรรยาใน ลักษณะที่น่าอับอายนะครับ ขายหน้าเป็นอย่างแรงนะครับ และดูถูกเกลียดชังด้วยนะครับ การกระทำลักษณะนี้นะครับ จึงเป็นเหตุประพฤติชั่วนะครับ อันทำให้ตัวของภรรยาเนี่ยฟ้องหย่าได้นะครับ เรื่องนี้นะครับอ้างอิงจากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ ห้าเก้าแปดเก้าทับสองห้าสามแปด ก็คือจำเลยเนี่ยเป็นข้าราชการระดับสามนะครับ มีโจทก์ซึ่งเป็นภรรยาอยู่แล้ว การเที่ยวเตะกับหญิงบริการทั่วไป จึงต้องกระทำด้วยความระมัดระวังในลักษณะเหมาะสมและมิดชิด ฉะนั้นนะครับ การที่จำเลยเที่ยวเตะในลักษณะลามกอนาจารโดยให้เพื่อนถ่ายภาพลามกอนาจารที่จำเลยทำกับหญิงบริการไว้ จำเลยย่อมเห็นเล็งเห็นได้ว่าเมื่อภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไป นอกจากทำให้คนอื่น เห็นภาพดูถูกเหยียดหยามตัวจำเลยเองแล้ว ยังทำให้คนที่เห็นภาพนี้นึกถึงโจทก์ ซึ่งเป็นภรรยาจำเลยในลักษณะที่น่าอับอายขายหน้าอย่างแรง และดูถูกเกลียดชังด้วย การกระทำของจำเลยจึงเป็นการประพฤติชั่ว เป็นเหตุให้โจทก์ฟ้องหย่าตามกฎหมายได้นะครับ ในทางกลับกันนะฮะ หากเป็นกรณีที่นะครับ เป็นการเที่ยวเตะไม่มีผู้หญิงบริการเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ หรือมีผู้หญิงบริการเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่เป็นการเที่ยวเตะแบบลับๆไม่เปิดเผย ไม่มีการบันทึกภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวนะครับ ภรรยาจะอ้างเหตุนี้ในการฟ้องหย่าไม่ได้นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แชร์ให้กับทุกท่านฟังนะครับ หากท่านนะครับไม่ได้รับความเป็นธรรมและยากจนท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือให้ท่านฟรี ท่านสบายใจได้ครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดี เพื่อความดี ผมทีม ดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนายความ สวัสดีครับ